ราชาไม่หวั่นไหว
ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล ราชาไม่พึ่งใคร ราชา ไม่มีวันยอมแพ้
กับผมได้กลับมาแล้วกับเกมที่คุณรัก The Battle Cat เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมจะได้อาหารแมวมาฟรีฟรียังไงเล่า กดไปเลยครับผม ซึ่งรอบแรกยังไงก็ต้องได้ 777 อย่างแน่นอน กลายเป็นเศรษฐีเลย ส่วนรอบที่ 2 ผมไม่มั่นใจว่าจะได้เท่าไหร่ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมอะครับ 133 รวมเป็น 910 ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วถ้าคลิปมีแค่นี้ก็ดูกระไรกระไรหน่อย ผมก็เลยจะมาเปิด Uber Face ด้วยเลยละกันครับตู้นี้ไม่ต้องพูดเยอะของมันดีอยู่แล้วอัดไปเลยครับผม 750 อาหารแมว กดไป มาดูกันครับว่าจะได้อะไรนะ เบรือเปิดมาเป็นไวกิ้งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับ ต่อไป แมวคนสวนก็โอเค ต่อไปวู้ Uber Super Rare ครับผม เป็นตัวอะไรครับเนี่ย Excel หน่วยลาดตระเวนเมกนะ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ไปกันต่อที่โอ้โหอีกตัวหนึ่ง ว่า Uber Super Rare ครับผมธิดาจันทราแห่งสวงสวรรค์นะ จะมีอีกสักตัวไหมครับเนี่ย ไปต่อกันที่ Super Rare ครับผมก็ไม่ได้แย่เลยนะตัวนี้แมวโคทัตสึนะ แล้วก็แมวฟันดาบ แมวซูชิ แมวนักว่ายน้ำ แมวโจรสลัด แมวพลังจิต เฮ้ยมันเริ่มเกินแปลกๆแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย หมดแล้วเหรอเนี่ย แต่เราไปดู Uber ทั้ง 2 ตัวกันครับ ตัวแรก Excel นะ จัดไปครับผม ตัวที่ 2ธิดาจันทรานะ จัดไปอีกตัวครับ ส่วนที่เหลือก็ไว้งี้ก่อนครับ ซึ่งในคลิปถัดๆไปผมจะมารีวิวทั้ง 2 ตัวนี้กันนะ ถ้าคุณอยากเห็นผมรีวิวเจ้าพวกนี้ก็กดติดตามรอไว้ได้เลยครับ ก่อนจะจบคลิปก็ขอเปิดตั๋วตรุษจีนปีใหม่อีกสักอันไปครับ โห บอกว่าโชคดี แต่ 30,000 XP นี่โชคดีเหรอครับเนี่ย